กราบสวัสดีครับผม มื้อนี้อยู่กับพล Freedom Channel นะครับ มื้อนี้ผมสิมา ประกอบคอมครับผม ไปหาประกอบคอมเองครับงบ สามหมื่นครับ สามหมื่นนิดๆโหนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามานะครับผม คนที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเด้อ อันนี้ ผมสิมาอัพคอมครับ คอมผมเก่ามาก ตั้งแต่โอ้สิบปีครับ สิบปีที่แล้ว สิบปีที่แล้วเนาะ นี่ผมมาอัพครับไปซื้อมา จาก เซ็นทรัลมาใช่นะครับผม เนื้อแตกเลยนะ สดๆร้อนๆ ครับผมไม่ได้ท้ายตอนไปซื้อนะครับ ผมใส่เป็น Core ไอ เจ็ด Core ไอ เจ็ด ครับผม ของเรา ตัวเทพตัวเทพ น่าจะเป็นไอ้ นี่นะครับนะครับ Core ไอ เจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เค นะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่า ซี พี ยู นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ประกอบครั้งแรกครับ จะผ่านบ่ผ่านครับ ประกอบครั้งแรกผมนะครับผมคอมที่ซื้อมานะซื้อมาครับผม เคสเคิร์ดมาหมดครับ เดี๋ยวมารีวิวก่อนนะครับ ซี พี ยู จะใส่เป็น Core ไอ เจ็ด นะครับผม Core ไอ เจ็ด อ่า นะครับ แล้วก็ เมมบอร์ด เมมบอร์ดนะครับ เมมบอร์ดที่ใส่เป็น ตัวนี้ครับ Gigabyte August เป็น August นะครับ August Gigabyte บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม August Elite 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 ตัวนี้ เดี๋ยวบอกราคาครับ อันนี้ราคา หน้าร้านครับ เจ บี ครับ ไม่ครับ ราคาอยู่ ซี พี ยู ครับ หมื่นสาม พันเก้าร้อยบาทครับ ตัวนี้ หมื่นสามพันเก้าร้อยนะครับ แล้วเมมบอร์ดนะครับ เมมบอร์ดเป็นของ ของ Gigabyte นะครับ Gigabyte นี่ครับ สวยๆครับ สวยๆเป็นเยี่ยวปากเยี่ยวนะครับ นะครับ ครับ สเปคอะ สเปคเขาเขียน ซี พี ยู Support Gen สิบเอ็ด Gen สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ Gen สิบ ซ็อกเก็ต พันสอง นะครับ ซ็อกเก็ต พันสอง ชิปเซ็ตเป็น บี ห้าหกศูนย์ ชิปเซ็ต มี เอช ดี เอ็ม ไอ มีหยัง ได้ครับ โอเคอยู่นี่ รองรับแรมบัตรพันสามพันสอง นะครับผม สวยครับ เดี๋ยวว่า เบิ่งตอนประกอบนะครับผม แล้วก็ แรมนะครับ แรมผมจะใส่เป็น ตัวนี้นะครับ โอ้ สวยสีขาวนะครับ งามว่ะ สิบหกจิกครับผม เป็น Corsair ครับ Corsair Corsair สิบหกจิก แปดคูณสองครับ นั่นเองครับ อันนี้ สามพันสี่ร้อย เก้าสิบ บาท อันนี้หมื่น หมื่นสามพันเก้าร้อย มันเกินงบครับ แล้วก็เมมบอร์ด เออ ลืมบอกเมมบอร์ดครับ เมมบอร์ดจะอยู่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวนี้ครับ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่า เป็นเท่าไหร่บวกเอา บวกเอาครับ <laughs> นะครับ แล้วก็ power supply นะครับ อะไรเนี่ย เซอร์ Thermaltake เหรอ อ่านว่าอย่าง Thermaltake เหรอครับ ตัวนี้ครับ power supply ผมจะใส่เป็นตัวนี้นะครับผม Thermaltake Thermaltake Smart บี เอ็กซ์ วัน เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ว่าผมเอามาใส่เพื่อไว้ครับ เพื่อใส่การ์ดจอ การ์ดจอแพงนะ ตอนนี้ไม่ได้การ์ดจอนะครับผม การ์ดจอ วี จี เอ นั่น บ่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ ผมเอามารับรองไว้ เผื่อการ์ดจอมันลงราคาจะได้ซื้อมาใส่นะครับ ตัวนี้ ไม่รอ Gen สิบสองครับ Gen Gen สิบสองนี่สิมาปีหน้ามั้ง Gen สิบสอง ก็คิดเสียดายอยู่ครับ แต่เลย ว่ามีคอมใส่ครับ คอมห่าง คอมพัง ตัวนี้ ไปจัดมาเลยครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เหลือครับ เกิน ผมมีผมมีการ์ดจออยู่แล้วนะครับผมการ์ดจอผมจะเป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับ การ์ดจอหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ผมมีอยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้ผมเอา เอามารับรองไว้ การ์ดจอแบบ ที่แรงๆครับผมเพื่อที่ได้อัพ แล้วก็ สิ่งระบายความร้อนครับ นี่ครับผม หาซื้อเคสมือนี่โอ้ นึกว่านึกว่ามันจะใส่เคสเก่าได้นะครับนึกว่ามันจะใส่เคสเก่าได้นะ มันใส่ไม่ได้ครับต้องไปซื้อเคสใหม่นะครับ นี่เคสไม่รู้เคสนี้จะใส่ได้จะใส่ได้บ่ ไม่รู้นะครับ นี่ นะครับ เป็น ตัวนี้ เออเริ่มบอกราคาตัวนี้ ตัวนี้สองพัน สองพันกว่าบาทสองพัน สองพันหก สองพันหกเก้าสิบครับตัวนี้ครับ power supply สองพันหกเก้าสิบ อันนี้ cooler Cooler Master ครับ Cooler Master เอ็ม แอล สองสี่ศูนย์ แอล เวอร์ชันสอง A อาร์ จี บี ครับ มีไฟครับผมสวยงาม อืมหอมเลยสวยงามครับสวยงามตัวนี้ครับ แล้วก็ เอส เอส ดี ดียุบยุบใส่ปะแป๊บนึงนะครับ เอส เอส ดี อ๋อ เกินครับ ประมาณสามหมื่นกว่าบาทนะครับประมาณ จะเป็นค่อยเจ็ดนะครับ เอส เอส ดี ที่ จะใช้เป็นตัว ซัมซุงนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ สองพันสามร้อยเก้าสิบบาทครับห้าร้อยกิก ความเร็วสิอยู่ประมาณ สามพันห้า เมกะ เมกะไบต์ครับ แม่นบ่วะ น่าจะแม่นอยู่ครับ สามพัน เห็นบ่ ประมาณนี้ครับ เนาะ ครับรวมๆแล้วเคสกับพันกว่าบาทครับ เคสจะเป็นของ อะไรวะโอกัสผมมั่งเอาแล้วครับเคส <laughs> เคสจะเป็นตัวนี้นะครับเคส ไม่รู้ว่าจะใส่ได้บ่เนาะครับเนาะ นี่ แกะออกแล้ว เดี๋ยวมาลองติดตามนะครับ ว่าจะเป็นจังไดมาเบิ่งผมประกอบคอมครั้งแรกในชีวิตครับ นะครับ บ่รู้สิว่าประสบความสำเร็จมากน้อยปานใดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำด้วยครับเด้อพี่น้อง พี่ๆน้องๆครับผม นะครับเริ่มแรกเลย นี่ลงครับ มันบ้านครับอยู่ห้องแถวครับผม ครับอยู่ห้องห้องแถวครับทำงานอยู่ ที่ครับสมุทรสาครเพ ครับ ครับ นี่ครับเออเคส จะเป็นยี่ห้อนี้ครับอัน อัน ยี่ห้ออะไรวะอยู่ตรงไหนวะ นี่ครับ เคสที่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ ออกัส ครับออกัส ออกัส อี สอง ครับ อี สอง Elite เห็นปะ อี สอง Elite Mid อะไรเนี่ย Mid Tower อี สอง Elite Mid Tower พี ซี Case นะครับผม จะประมาณนี้ครับผม เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับไปต่อคลิปที่สองนะครับไปติดตามว่าผมจะประกอบ คอมเป็นยังไงนะครับผมเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับติดตาม อี พี สองนะครับผม คอม สามหมื่น บาท บ๊ายบาย